ไม่ได้หลอกลวงจากกันโกหกก็ไม่เป็น ซื่อๆตรงๆที่เห็น Love only you only you only you เอาใจแค่เธอเท่านั้นไม่ได้เจ้าชู้ ก็อยากบอกเธอให้รู้ just only one only one only one น้ำหยดลงหินหินก่อนลงทุกวันทุกวันใจไม่ใช่นั้นมันคงไปได้นานบอกว่า love รับรองว่าใจกัน love มันคงไม่เซ ไม่ลงซื่อตรงเสมอรักเธอไม่เปลี่ยนที่มีฤดูพัน ไม่มีวันเปลี่ยนแต่ก็เสียกันรักเธออย่างเดิม บอกว่า love รับรองว่าใจกัน love มันคงไม่งอไม่โค้งหัวใจไม่ลงคงเดิมไม่สายจะอยู่ดูแลใคร ไม่คงไม่มีอัน ไม่แปรผันเธอมันคงให้เธอผู้เดียว น้ำหยดลงหินหินก่อนลงทุกวันทุกวันใจไม่ใช่นั้นมันคงไปได้นานบอกว่า love รับรองว่าใจก็ love มันคงไม่เซ ไม่ลงซื่อตรงเสมอรักเธอไม่เปลี่ยนจะอยู่ฤดูพันไม่เคยมีวันนี้แก่ก็เสียยังรักเธออย่างเดิม บอกว่า love รับรองว่าใจก็ love มันคงไม่งอไม่โค้งหัวใจไม่ลงคงเดิมไม่สายจะอยู่ดูแลใครไม่คงไม่มีอัน ไม่แปรผันเธอมันคงเป็นเธอผู้เดียว
Get your lips lit. I'm coming through with more flavor than this wickedness.
Keep you precious, what I ventured in this game. Perfected with the aim, corrected when I'm saying from the West End. Roxanne, big like a wrong man. You have it a heartbeat to take over your flat land. Stop it, I'm so hot, I bring the human. You need to get the better social dance.
ปากว่า love ก็บอกว่าใจก็ love มันคงไม่เจ็บไม่ลองซื่อตรงเสมอรักเธอไม่เปลี่ยนจะกี่ฤดูกันก็ไม่มีวันเปลี่ยนแต่เกษียณยังรักเธออย่างเดิม บอกว่า love รับรองว่าใจก็ love มันคงไม่งอไม่โค้งหัวใจที่ลงคงเดิมไม่สายจะอยู่ดูแลไว้ไม่ต้องมีกัน ใจแปรผันจะมันคงไม่เธอผู้เดียว สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไม่ดับเหรอครับ ดู <laughs> ครับผมสวัสดีครับผมตอนนี้นะครับก็
สวัสดีค่ะ
ครับ <laughs> ผิดพลาดเล็กน้อยเนาะ ตื่นเต้นครับไม่ดับเลยนะ
วันนี้สวยไง
เอาเหรอ เอาเหรอสวยสวยเลยไม่ดับ
ใช่
อ๋ออันนี้หล่อไงหล่อเขาไม่ดัง
หรอ
อ่า สวยไม่ดับหล่อไม่ดังอ่า
หรอ
ว่าดิ อะไรนะครับ มีร้องใหม่ด้วย
ปากว่า love
เฮ้ย ครับผมก็ก่อนอื่นนะครับผมต้องสวัสดีแฟนคลับกรีนและก็แฟนคลับรอนทุกคนวันนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
ครับ ก็วันนี้ดีใจมากครับผมที่ได้มีโอกาสมาร่วมเล่นคอนเสิร์ตนะครับผมกับกรีนคือไม่น่าเชื่อนะครับว่าตอนนี้ นะครับทำอะไร
เอ่อเกาะอกดาวรุ่ง น้องไม่ค่อยมีอะไรให้เกาะเท่าไหร่
ครับ สามปีมาแล้วครับผมตั้งแต่ออกจากบ้าน เอ เอฟ ห้าจนถึงปัจจุบันนี้นะครับก็
ใช่ค่ะนี่เป็นมินิคอนเสิร์ตครั้งแรกของเราทั้งคู่
ใช่ครับของเราทั้งคู่แล้วก็คือจริงๆแล้วเนี่ยผมตัวผมเนี่ยไปคุยกับทางคลับแล้วก็หาโอกาสหลายครั้งแล้วว่าเฮ้ยวันหนึ่งเนี่ยอยากจะเล่นกับกรีนครับผมแล้วก็วันนี้เนี่ยก็ได้เล่นแล้วขอเสียงปรบมือด้วยครับ <laughs> อ่ะ สามปีนะ
สามปี
ใช่ครับผมก็เป็นความผูกพันที่เราผูกพันกันมานานมากบอกว่าให้ทำสวยๆเออเดี๋ยวจะเป็นนางเอกแล้วใช่ไหมครับเราต้องให้กรีนทำสวยๆอ่าใช่ไหม
ใช่ แล้วตอนนี้รอนมีผลงานอะไรล่ะคะ
เดี๋ยวนะ บอกว่าให้ฝากตอนตอนใกล้จะเลิก
อ๋ออ๋อ
เปิดมาก็ฝากผลงานเลยเว้ย ให้ทุกคนได้ร่วมสนุกกับคอนเสิร์ตของเราไปก่อน
ใช่ค่ะรอนมีเพลงมาฝากทุกคนด้วยใช่ไหมคะ
นะครับ ใช่ครับผมก็เปิดมาก็เป็นบรรยากาศสบายๆนะครับผมก็คุ้นคุ้นเคยกันยังไงก็เดี๋ยวให้กรีนเนี่ยไปพักก่อนแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวรอนขอโซโล่หนึ่งเพลง
อือฮึ ได้ค่ะ
นะครับผมได้ครับ
อ่าเดี๋ยวรอนรอนถอดไมค์กันนะคะ
ขอบคุณครับ อะไรก็ได้ครับ
จริงๆเนี่ยเพลงเมื่อกี้เนี่ยสุดยอดนะคะ
ครับ
เราตอนตอนที่เราเข้าไปนัวเนียกันเนี่ย ค่ะ
กระดุมติด
เออติดยกยก
กระดุม
ออกไม่ได้ค่ะออกไม่ได้
เอาละครับผมยังไงเดี๋ยวขอเสียงปรบมือให้กรีนก่อนครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า แน่นอน